ลุคใหม่ค่ะ ลุคใหม่สนามบินขอนแก่น ลุคใหม่ใช้ไร่มากค่ะ automatic ทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ ก่อนเข้ามาเราก็ต้องมีบัตรประชาชน สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ใช้หมายเลขโทรศัพท์อีกหนึ่งพอสัญญาณได้ก็ผ่านเข้าไปได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าที่ไหนตอนนี้ก็สวยทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ สนามบินขอนแก่นก็ New Airport เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดใช้เมื่อต้นเดือนกุมภานี่เองเนาะ เมื่อก่อนก็เป็นแบบเก่าค่ะ เขาปิดโซนที่ใหม่ก็ใช้โซนเดิม แต่ตอนเนี้ยเป็นโซนใหม่หมดเลยโซนเก่าไม่มีแล้ว
วันนี้เดินทางจากขอนแก่นนะคะ ไปสุวรรณภูมิค่ะ ต่อเครื่องจากสุวรรณภูมิไปซิดนีย์ค่ะ นี่ค่ะกำลังจะขึ้นไทยเวียดเจ็ตวันนี้ไปไทยเวียดเจ็ตค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ไปอีก19ดูนั่นแหละไปอีกเรื่อยๆนู่น
ไปค่ะ ลงเครื่องต่อ ไปรับกระเป๋าค่ะ ลงจาก มาจากขอนแก่น สู่ถึงสุวรรณภูมิใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดินไปรับกระเป๋า ค่ะ เดินไปรับกระเป๋า2คนกับญาตินะคะ มาด้วยกัน2คนพอดี ญาติลูกสาวเขา ฝากมาก็เลยมาด้วยกัน2คนค่ะ แต่ก็ดีหน่อยมีเพื่อนคุย มีเพื่อน ช่วยถ่ายรูปให้ด้วย ดีจังเลยค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้ ดูตัวเองเดินด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปต่อกัน ไปรับ กระเป๋า ที่ช่อง2นะคะ ค่ะ ไปกัน ดู สาวๆสวยๆ ดูแอร์ ไทยเวียดเจ็ตนะคะ ค่ะ แล้วก็ดู ร้านรวงต่างๆในสนามบิน สุวรรณภูมิค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ การไปตรวจ ATK นะคะ ค่ะ พอลงเครื่องแล้วเราก็ ไปที่ ลง ไม่ต้องขึ้นไปชั้น3นะคะ พอดี ตอนที่มานี่ผิดพลาดนิดนึง ขึ้นไปชั้น3แล้วก็ลงมาอีก เพราะว่า เรายังเช็คอินไม่ได้ ถ้าไม่มีการตรวจ คัดกรองนะคะ ออสเตรเลียดีหน่อยก็คือให้ใช้ชุดตรวจ ATK ได้ค่ะ ก็เลยเป็นอันว่าไม่ลำบาก เท่าไหร่ แล้วก็ การตรวจใช้เวลา แค่1ชั่วโมงก็เสร็จนะคะ แต่ว่าตรวจจริงๆคือตรวจ1นาทีเสร็จค่ะ แล้วก็นั่งรอ ผลตรวจอีก1ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เราก็พอตรวจเสร็จ เราก็จะมานั่งรอ1ชั่วโมง แล้วทาง โรงพยาบาลก็จะออกใบรับรองว่าผลตรวจเราเป็น บวกหรือลบนั่นเองของ พี่ก็เป็นลบนะคะ ก็เดินทางต่อได้ค่ะ เดินทางต่อ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก พอได้ใบแล้วก็ ขึ้นไปที่ชั้น3 เพื่อไป เช็คอินนะคะ แล้วก็จุดที่เช็คอินก็จะ อย่าลืมนะคะ ต้องมี ใบ ฉีดวัคซีน2เข็ม ใบฉีดวัคซีน2เข็มพร้อมกับชุดใบตรวจที่หมอออกให้ว่ารับรองเราไม่มีผลบวกนั่นเองนะคะ ก็ต้องถือไปด้วย แล้วก็อย่าลืมพาสปอร์ตนะคะ ห้ามลืมค่ะ ห้ามลืมค่ะ โอเคเนาะ ก็มี1พาสปอร์ต 2ใบรับรองจากหมอ คือจากพยาบาลของโรงพยาบาลออกให้เราว่าเราผ่านการตรวจเรียบร้อย แล้วก็ 3 สมุดวัคซีนของคนไทยก็2เข็ม ส่วนของคนที่อยู่ออสเตรเลียอย่างพี่ก็ใช้ใบรับรองจากของออสเตรเลียเลย ก็ต้องเอามาโชว์เขานะคะ พี่ก็ลืม พี่ก็ต้องนั่งรอเพื่อจะให้ลูกสาวส่งมาให้อีก ก็เลยใช้เวลาอยู่กับการเช็คอินประมาณ1ชั่วโมงเลยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าตัวเองไม่ค่อยรอบคอบนั่นเองเพื่อนๆ ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ 1 ไปจุดตรวจ ATK ที่ชั้น1เลยของโรงพยาบาลสมิติเวช 2 อย่าลืมพกใบฉีดวัคซีน2เข็มมาด้วยค่ะ สำหรับคนไทย 3 คนไหนที่อยู่ต่างประเทศที่ฉีดที่ต่างประเทศก็ต้องมีใบมาอีกค่ะ นี่แหละค่ะ ผลของการที่ไม่เรียบร้อย ไม่รอบคอบก็จะช้าเป็น1ชั่วโมงเลย แต่ก็ยังดีนะคะ เพราะว่าเรามาก่อนเวลาตั้งหลายชั่วโมงค่ะ แล้วก็สายการบินไทยก็เขาก็บริการแล้วก็แนะนำดีนะคะ ก็คือช่วยเหลือเราอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมพี่มาดามนะคะ ขอบคุณมาก